มาถึงหน้าโรงเรียนอีกแล้วมื้อนี้สวยกว่าเมื่อวานนี่อีก วันนี้วันอังคารนะคะ สวยมากเลยค่ะ สวยเนาะค่ะเนาะพูดล่ะ ของจริงของแท้แน่นอนเด้อค่ะเด้อ ขึ้นจากเขาพูดล่ะ เป็นคล้ายๆสายลุงเนาะค่ะเนาะ เออจะต่อก็จะมาถ่ายเบิ่งโอ้ยจะเป็นงามคักยายต้อยสิมัก สิมักคนมักท้องฟ้ามัก ขี่ฝางามๆตะวันสวยๆจังซี่ล่ะยายต้อยสิมักมักผู้ใดเฮ็ดมากะคอมเมนต์ทุกคน ยายต้อยสิมักแบบนี้พูดล่ะเห็นบ่นี่ยายต้อยย่าง คล้ายๆว่ายายต้อยย่างไปตรงนั้นมันต่ำเนาะค่ะเนาะ ต่ำมันก็สิหายไปเพราะมันขึ้นบ่ทันสูง ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงเช้าเด้อค่ะเด้อเจ็ดโมงประมาณ เจ็ดโมงเกือบครึ่งแล้วค่ะ เออยายต้อยสิมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง โอ้ยหนาวคักมื้อนี้วันอังคารเด้อค่ะเด้อหนาวคักหนาวเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออมาไปน้ำกัน จ้ะ เอาตะเวนงามๆมาให้เบิ่ง ฝรั่งเขาบ่ย่างดอกค่ะมื้อนี้มันหนาว อืม พูดล่ะมื้อนี้สวย วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน แต่เมื่อวานสวยกว่าวันนี้เออ เด้อ เข้าไปแล้วค่ะอู้ยงามคักงามแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพอจะต่อยางมาที่ต่ำเด้อค่ะเด้อ ยางมาที่ต่ำมันก็เลย หายไปแล้วค่ะ อืมเดี๋ยวต่อยางมาที่ต่ำ พูดล่ะมันก็ เฉิดฉาย สิพยายามทำไว้ไว้ก่อนมือนี่สิได้ไปถ่ายงามๆมาให้เบิ่งข้างนอก <laughs> งามได้แค่ซ้ำนี่ล่ะนี่ถึงออฟฟิศแล้วค่ะ อย่าต่อยบ่ให้มันตรงกับ อันสื่อโรงเรียนเขานี่ถึงออฟฟิศแล้วค่ะเด้อค่ะเด้อ เอากุญแจรีโมทกดปุ๊บปั๊บ เออไป open นั่น โอ้มื้อนี้เขาเปิดมิเตอร์ฮ้อนตัวนี้ นี่เด้อยายต้อย เซ็นซื้อก่อนอืม กดปุ๊บ กดสีเขียวเด้อค่ะเด้อทำงานกดสีเขียวอ่านบ่ออกดอกจำเอานี่ก็มีแต่ภาษาอังกฤษนี่จำเอา กดซื้อเจ้าของอืม เออ กดซื้อเจ้าของมันจะขึ้นมาเออนี่ปุ๊บแล้วแล้ว นี่ที่ลงซื้อในคอมพิวเตอร์เด้อค่ะเด้อ เออโอ้ยหนาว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  โอ้ยมื้อนี้เขาเปิดมิเตอร์ฮ้อนตัวนี้ เอออ่ะ ยืนจักหน่อยก็เด้อค่ะเด้อ เออ นี่ตรงนี้มันสิมีมิเตอร์ฮ้อนเด้อค่ะเด้อนี่มองหน้าประตูนี่ เออ เอาความอุ่นจักหน่อยก่อนจ้ะ บ่ไหว โอ้ย อืมยืนตามความอุ่นจักหน่อยก่อนเด้อค่ะเด้อ จ้ะนี่เขามีแอร์อุ่นจ้ะ อืมมิเตอร์ร้อนน่ะล่ะค่ะนี่มีมิเตอร์ร้อนอยู่นี่นี่ประตูจ้ะนี่ประตูเด้อค่ะเด้อ เออ เขาเขาเปิดสำหรับให้คนเข้ามาให้มีความอุ่นล่ะค่ะ มื้อนี้เขาเปิดย่างแห้งเลยค่ะข้างในก็เปิดจ้ะ เปิดมิเตอร์ฮ้อนเด้อค่ะมื้อนี้ เมื่อวานบ่ได้เปิดเด้เมื่อวานสิบองศามื้อนี้บ่แห้งๆก็บ่เป็นหยังดอกค่ะเพราะว่าบ่มีไผเข้ามา เอ่อมื้อนี้ห้า มื้อนี้ห้าองศา วันอังคารห้าองศานี่มิเตอร์ฮ้อนทวนๆอยู่ เดี๋ยวจะต่อยืนเอาความอุ่นจักหน่อยก่อนเด้อค่ะเซ็นซื้อเรียบร้อยแล้วสบายใจแล้ว จ้ะ สิยืนจักสามชั่วโมงก็ได้เออบ่ยืนถึงขนาดนั้นหรอกต้องไปเฮ็ดงานยืนพออุ่นมือจะต้องไปเอาถุงมือมามือเป็นตะคริว เออ มือเป็นตะคริวเด้อค่ะเด้อนี่มิเตอร์ฮ้อนมิเตอร์ฮ้อน ไอออกมาทวนๆเห็นบ่คล้ายๆแอร์บ้านเฮาแต่ว่าเป็นมิเตอร์เด้อค่ะเด้อ เป็นมิเตอร์ฮ้อนบ้านเขาสิบางแค่มีสองระบบคือบ้านยายต้อยน่ะเปิดอุ่นก็ได้เปิดฮ้อนก็ได้ คือในรถล่ะค่ะเขาเฮ็ดเขาเฮ็ดมาเข้ามาในระบบของ อ่ายุโรปอันของประเทศนอกเขาเด้อค่ะเด้อในรถนี่สิมีแอร์ร้อนแอร์อุ่นอืม อืมอันแอร์แอร์แอร์เย็นแล้วก็แอร์อุ่นมีสองระบบบ้านเฮาสิมีแอร์อย่างเดียวเนาะมีแอร์แอร์แอร์เย็นอย่างเดียวบ้านเขามีสองระบบเด้อค่ะเด้อเขาสิเฮ็ดรถรถมาสำหรับ ของประเทศนอกประเทศน้าเขา อืมเออไปก่อนเด้อค่ะเด้อ ใครแน่แล้วจ้ะอู้ออกมาฮ้อนดี เอาเป็นหยังน่ะก็เก็บก็เก็บมันผีหลอกบ่ อืมไปก่อนจ้ะ